ทุกคนครับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาไต่แรงขึ้นแดงนะครับครั้งแรกนะครับประจำซีซั่นที่ ยี่สิบหก นะครับมาดูซิว่ามันจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าครับในการขึ้นแดงของผมนะครับจะร่วงหรือจะรอดแต่ก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับทุกคนครับกรุณาลดเสียงด้วยนะครับเพราะว่าเสียงในเกมเนี่ยคือแรงมากๆนะครับทุกคนครับลดให้เบานะครับผมโอเคไปดูคลิปกันเลยครับผม สตรีม Free Fire ทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปที่เพจอุ้มเมอร์นะครับลิงก์เพจ live stream อยู่ใต้คลิปนะครับผม Mellotopup บริการเติมเกม Free Fire อาร์ วี และเกมอื่นๆอีกมากมาย ที่โคตรจะคุ้มสุดคุ้ม และไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยแน่นอนครับทุกคนครับ มีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใครที่สนใจนะครับจะแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็ม อี แอล แอล โอ ที โอ ที ยู พี หรือจะคลิกลิงก์แอดไลน์และลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมเติมไม่คุ้มได้เพจคูปองเยอะๆต้อง Mellotopup นะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับและในที่สุดเกม Free Fire ก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับสำหรับเกม Free Fire ในการไต่ rank นะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไต่ rank ขึ้นแรงแดงนะครับผมมาดูที่ว่าผมจะมีอาถรรพ์ในการขึ้นแรงแดงหรือเปล่านะครับหรือผมนั้นจะไม่ขึ้นครับจะเหลือไว้หนึ่งแต้มครับผมหรือว่าจะขึ้นไปเลยครับแบบว่าชิลๆครับที่นิวยอร์กไม่มีอะไรติดขัดนะครับซึ่งจะเป็นคลิปแรกครับผมในการไต่ rank ซีซั่นที่ ยี่สิบหก ของผมครับในซีซั่นนี้ครับผมเอาแบบว่าขึ้นแรงแดงไปเลยมาดูที่ว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับซึ่งผมไต่ rank มาแล้วทั้งหมดนะครับประมาณอ๋อก็หลายเกมครับทุกคนครับไต่มาไว้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แต้มนะครับและยังไม่เคยขึ้นของซีซั่นที่ ยี่สิบหก เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่าครับผมหนึ่ง สอง สาม let's go เกมนี้เอาสักหก kill ขึ้นแล้วกันนะครับสอง kill ไม่เอาครับผมหก kill ไปก่อนไม่มีตัวนะเพื่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมโดดเช้าอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะทันแหละนะถ้าไม่มีใครไปบอกว่าโดดฝั่งลงเก็บเครื่องบินนะครับมีตัวหนึ่งครับผมตามมารีบไปก่อนเลยครับอย่ารอช้าครับผมต้นซีซั่นคนมาวงฟ้าน้อยแน่นอนครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับยิ่งเป็นเมืองแบบไกลแบบเส้นเครื่องบินแบบนี้น้อยแน่นอนทุกคนโอเคในทอมสันครับหนึ่งกระบอก รีบฟาร์มก่อนเลยครับเฮ้ยทำไมของตรงนี้มันหายวะ อ้าวมีตัวนี่ว่ะ เฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วมีตัว เอาไงดีครับเนี่ยมีคนฟาร์มตรงนี้เว้ย ผมจำได้เหลี่ยมนี้มันเป็นเหลี่ยมของอุ้มเมอร์โนหนึ่งนะครับแต่โดนฟาร์มไปแล้วครับ ก็เลยจะกลายเป็นโนสองแทนครับ ไม่มีไอวอลก็ใช้ปืนนี้แทนแล้วกันนะครับผมปืนคาครับเห็นปะวิ่งละไม่โผล่อ่ะทุกคนรอเขาโผล่นะครับผม เอ็ม โฟร์ บอกว่า เฮ้ยมันอยู่ตรงเสาเห็นปะทุกคนเห็นปะผมว่าเขาเห็นเว้ย ผมต้องไปก่อนแล้ววะ ใครอยู่ก็อยู่นะเพื่อนด้านบนนะ เราไม่ยุ่งนะเฮ้ยต้องยุ่งแล้วปะจังหวะนี้มันต้องยุ่งแล้วปะทุกคน อุ้ยด้านบนก็มีใครบอกว่าวงฟ้าไม่มีวะไม่ใช่ผมนะครับทุกคน ใครก็ไม่รู้นะครับพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ผมนะครับไปละไม่อยู่ละใครอยู่ก็อยู่หรอวะผมไม่อยู่แล้วคนนึงเฮ้ยมันดีดมาฝั่งลงเก็บเครื่องบินกันเลยนี่ว่า ตรงนี้มีตัวครับ บนบ้าน ชัดเจนอยู่บนบ้านเหรอจ้าน้องสาวเนี่ยเล่นระเบิดด้วยนะครับแสดงว่ารู้เหลี่ยมครับทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้เปล่าวะ ไปแล้วครับใครอยู่ก็อยู่ครับผม แตก ทุกคนครับแล้วผมลบสิบเก้าแต้มมันจะอาถรรพ์หรือนี่ไม่เป็นไรรอบหน้าแก้มืออีกรอบครับผมต่อให้มันลบนะครับมันก็ลบน้อยนะครับผมต้นซีซั่นไม่ต้องกลัวนะครับผมโอเคลุยกันต่อเกมต่อไปเกมนี้ถือว่าเป็นการวอร์มมือที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมโดนเขาเปิดครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับเมื่อกี้คิดว่าไม่มีตัวตรงนี้เว้ยมันมีตัวด้านหลังผมอีกโอ้โหโดนลุมครับสองทางครับทุกคนครับเอาไม่เอาไม่ไม่มีคำว่าถอยครับผมใส่เสมอ มีตัวลงกับผมครับดังนั้นต้องเล่นมันแล้วครับผมจังหวะนี้ เอาสวัสดีเพื่อน หัวแตกหัวแตกไปหนึ่งเถอะหัวแตกไปหนึ่งเถอะ โอ้โหไม่ตุยครับผมแต่เสียง เอ เค คือแรงมากครับทุกคนครับถ้าเสียงมันแรงไงขอโทษด้วยนะต้องหาเปลี่ยนปืนหน่อยทุกคน ผมไม่ชอบเหลือเกินครับปืน เอ เค ครับผม เสียงมันแรงเกินไปนะครับไม่มีเก็บเสียงมาเนี่ย <laughs> ใครฟังทีคือหูบินนะทุกคนเดี๋ยวลดเสียงเกมก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทุกคนหูบินก่อนไม่เอานะ เอ เค เสียงมันแรงมากทุกคนเมื่อหอดูดาวเป็นของเราแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ไม่มีใครกล้ามาแจมกับเราแล้วครับ ถ้ามาก็คือตุยอ่ะผมบอกเลยแค่นั้นแหละจะมาหรือเปล่าอุ้ยมาว่ามาว่าถ้ามาแบบนี้ก็ใส่ดิครับรออะไรเลยครับอุ้ยเสียโคโน่ด้วยนะ ตาหน้าครับเปิดไปครับตรงนี้ครับ แตกหนึ่งครับได้มาหนึ่งคิวครับผมสี่คูณสี่ครับผม มีอีกหรือเปล่ายิงกันตรงไหนเพื่อนนายยิงกันตรงไหนอ่ะ ถึงต้องจับกล้องดูผมเลยครับผม โอ้เกือบตาย ไปครับทุกคนครับอย่ารอช้าครับผม โอ้เรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวจำจำผมบอกแล้วรอบนี้ผมเอาจริงผมใส่ให้ยับยับครับผมก็ว่าอยู่มันยิงตรงไหนวะเราก็ไม่เห็นเมื่อกี้โผล่มาเกือบตุยนะครับผม สองคิวนะครับผม แรงแดงมันจะตึงแค่ไหนครับมาดูกันสิว่าอูเมอร์จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับแรงแดงนะครับผมต้นซีซั่นยังไงบอกเลยนะครับมีแต่ผู้เล่นที่แบบว่าตึงๆนะครับเล่นเก่งๆนะครับผม วงบีบฝั่งนู้นว่ะต้องบีบไปฝั่งนี้นะครับผม เดินอ้อมหน่อยละกันนะครับลงเก็บเครื่องบินแล้วก็หอนาฬิกานะครับทุกคนครับเดินเข้าแบบอยู่ชิลริมหาดทรายนะ ขาดอีกหนึ่งร้อยเหรียญจะได้วอลอีกสามก้อนไม่มีจริงหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็มีอัพก่อว่ะ อัพก่อเยอะนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมีตัวนั้นน่าเห็นไหมเห็นปะกำลังวิ่งอยู่นะครับจังหวะนี้ใส่อีกครับผมอย่าไปหย่องครับผมใส่ให้ยาวครับอ้าววิ่งไปแล้วอ่ะจะไปไหนสุดหล่อตัวตึงด้วยนะทุกคนนะเอางี้เลยดีกว่าเขาวิ่งไปตรงไหนแล้วทุกคน เมื่อกี้อยู่แถวนี้นะครับเอาไปแล้วนี่ไง โอ้ยไปกดโคโน่เฉย ไปกดโคโน่ได้ไงครับอุ้มเมอร์เปิดไปอีกเปิดไปอีกเรียบร้อย เหมือนจะเป็นไอดีของแฟนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมชื่อว่าผัวของหมาปอนนะครับ <laughs> น่าจะเป็นแฟนเขามาดันแต้มนะคนชื่อปอนครับมือลั่นกดโคโน่อะทุกคน อันนี้ผมปุ่มผมมันเคลื่อนนะครับมันไม่ตรงองศาเว้ยมันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่โหดเท่าไหร่นะครับดังนั้นขอโทษด้วยนะครับ อ่ะศพที่ผมยิงอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยศพหาย ผีหลอกกลางวันแล้วผม อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ไม่ใช่นี่มันเห็ดนี่หว่า เห็ดลิ้นจือ โอ้เรียบร้อยมีคนขี่รถด้วยครับด้านหน้าครับหันแน่ หันแน่หันแน่ ยิงรถให้พัง ยิงรถให้พังหนึ่งดอก จังหวะนี้ต้องเล่นครับผมอย่าไปกลัวครับผม จะไปไหนสุดหล่อ ไล่เลยครับผม ตรงไหนวะน่าจะต้นนี้นะครับผม อุ้ยหาย หายจริงหายจังทุกคนถ้าหายแบบนี้ผมก็ถอยเหมือนกันครับผมผมก็ไม่อยู่เหมือนกันเดี๋ยวตุยแทนสิบหกคนละหมวกสองน่าจะกันหมวกไม่อยู่นะครับผมหมายถึงว่ากันกระสุนนั่นเองนะเวลาโดนยิงหมวกนะ ปิวแน่นอนเลยชุดเดียวเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เตรียมตัวบินด้านล่างมีคนใส่กันว่ะทุกคนเหมือนจะเป็นเสียงซองควงนะครับผมเป็นไงล่ะทุกวันเนี้ยแต่ก่อนอ่านแค่เสียงคุณเดี๋ยวนี้อ่านเสียงกระสุน เสียงลูกปืนดิเสียงกระสุนได้ไงวะ ยิงกันตรงไหนอะ ด้านล่างไม่ใช่หรอเพื่อนอ่านั่นไงครับเห็นหรือเปล่าครับตรงไอวอลครับผม น่าจะมาเก็บ airdrop อยู่ครับทุกคนครับสวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีนะครับ แตกหนึ่งแค่นั้นแหละชิวๆที่นิวยอร์กนะครับเรา ขอ ice wall หน่อยได้ไหมโอ้ย ice wall เยอะว่ะ ตัวนี้รู้เรื่องนะครับ ice wall เยอะดีนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะเพื่อน ขอบคุณที่เอา ice wall มาให้เราเดี๋ยวค่าตัวน้ำบนกันก่อนนะครับผม
อุ้มเมอร์เปิดร้านขายดีเกม Free Fire อาร์ วี แล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แฟนเพจอุ้มเมอร์ Shop นะครับคุ้มสุดๆ ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์เพจอุ้มเมอร์ Shop อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม
อุ้ยหอคอใส่กันว่าหอคอว่าสั้นเขามีแต่หอคอยด้านหน้าด้านหน้าจังหวะนี้อุ้มเมอร์ต้องไปแจมหน่อยแล้วกันครับผมน่าจะเป็นปืน ยู เอ็ม พี นะคิดว่าปะทะกับซองแม็กเจ็ดนะครับผมอ่ะอุ้มเมอร์เปิดไปครับตรงนี้โอ้ไปหนึ่งดอกครับแล้วยังไม่ตุยครับระเบิดแฟลชชิงเข้าไป ออกมาดิโป๊ะโป๊ะไม่ตายเอาตายเฉย แตกแตกสอง <laughs> หกคิวชิวๆเขาบอกว่ากูกำลังยิงกันอยู่มันมาแจมเม็ดเดียวเลยเพื่อนลุมแรงงานมันดิ มาทุกคน ฝีมือไม่ต้องครับผมลอยอย่างเดียวครับเมื่อกี้กำลังใส่กันเนียนๆเจอมือเข้าไปถึงกับล่วงเลยครับผม มีร้องอ่ะมีร้องอ่ะผมบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย ยิงกันกำลังแบบนี้อยู่กำลังแอบแซบกันอยู่นะครับคู่นี้ อุ้ย เอ็ม โฟร์ วาย ทุกคนปืนนี้มันปืนในฝันของผม ผมอยากจะได้มานานอุ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยเดี๋ยวมันจะตุยก่อนนะครับอุ้มเมอร์ครับมันจะไม่ได้เข้าวงคนเหลือแค่สามคนเองนะตอนนี้นะครับผมด้านหน้ามีตัวปึ๊บห้องน้ำมีหรือเปล่าวะ ผมเปิดโดนก่อนด้านบนไม่น่าจะมีนะแต่ด้านข้างเนี่ยน่าจะมีนะครับนี่ไงกำลังวิ่งอยู่เปิดไปครับตรงนี้โปไปหนึ่งดอกโอ้โหไอวอลทันว่ะ ไวจังวะ
เอากำลังยิงกันเหรอเพื่อนกำลังยิงกันเหรอเพื่อนขอแจมหน่อยได้ไหมขอแจมหน่อยได้ไหมเอาเสียชีวิตเฉยฮัลโหล motherfucker fucker ทำไมนายไปอยู่ตรงนั้นกันได้ให้ตายเถอะซาร่าครับอยู่หลังไอ้วอลครับผมทุกคนครับ ตัวนี้ก็ซิ่งรถครับผมผมรู้แผนการเขาด้วยคือเขาจะอยู่นอกหมอกเว้ยแล้วก็ซิ่งมาแล้วก็รอแบบว่าให้เราบวกกันนะครับ จ่อมันดิเพื่อนรออะไรล่ะจ่อมันช่วยกันดิเพื่อนจ่อมันช่วยกันดิจ่อมันช่วยกันดิเพื่อนจ่อมันช่วยกันดิเพื่อนโอ้โหฝั่งไอ้วอลนี้ไม่ช่วยผมเลยว่ากระสุนจะหมดแล้ว สงสัยต้องต้องต้องเอ้ย กอซ่าฝั่งนู้นครับเปิดมาครับเขาอยู่นอกหมอกอยู่ครับทุกคนครับ มีรถป่ะ โอ้ย โคโน่ก่อน พันยา พันยาดีวะอูเมอร์ ระวังเสียจังหวะนะครับน้อง โอ้โหตุย ได้แค่ที่สองทุกคนไม่ไหวนะครับผม เฮ้ตัวนี้ขี่รถช่ำยังวะทุกคน ชนผมตุยอ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะลอดช่องนะครับอยู่ๆลอดช่องมาเฉย เอาแล้วครับผมฮีโรอีกครั้งแรกครับผมอ่าอาถรรพ์แรงแดงไม่มีอยู่จริงครับทุกคนครับเพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วนี่เป็นไงล่ะสัญลักษณ์ฮีโรอีกครั้งที่ห้านะครับทุกคนเสื้อก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมของผู้หญิงซีซั่นนี้นะครับ มาครับอุ้มเมอร์ก็ขึ้นแรงแดงกับเขาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้ช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย